การปลูกกล้วยมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยหน่อปลูกด้วยต้นการเพาะเนื้อเยื่อหรือว่าการปลูกด้วยเหง้าในวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกกล้วยทำให้กล้วยต้นเตี้ยให้ผลผลิตได้อย่างรวดเร็วต้นกล้วยที่เราจะนำไปปลูกเลือกต้นที่มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปถ้าตกโรคเราก็ไม่ควรที่จะเลือกตัดครึ่งหนึ่งของต้นกล้วยหรือประมาณหนึ่งเมตรทำการตัดเอารากเก่าออกขุดหลุมกว้างห้าสิบเซนยาวห้าสิบเซนลึกสามสิบเซนโรยปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกรอบๆพื้นที่ประมาณหนึ่งถังโรยด้วยปูนขาวฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่มีอยู่ในดินประมาณหนึ่งกำมือคลุกเคล้าปุ๋ยกับดินที่อยู่ในหลุมการนำกล้วยลงมาปลูกเราต้องการจะให้เครือออกฝั่งไหนบาดแผลก็จะหันในทิศทางตรงข้ามผสมดินกับปุ๋ยที่อยู่บริเวณปากหลุมลงไปใช้เท้าเหยียบบริเวณรอบโคนเลยนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้การเก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ ห้าถึงหก เดือนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วตัวอย่างกล้วยที่เราปลูกด้วยวิธีนี้ก็มีต้นที่เตี้ยผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต้นกล้วยก็อยู่ประมาณนี้มันจึงง่ายต่อการเก็บผลผลิตการเจริญเติบโตของกล้วยก็ค่อนข้างดีสามารถบริหารจัดการหรือว่าทำความสะอาดดูแลรักษาก็ง่ายสามารถให้ผลผลิตได้ค่อนข้างดีเทคนิคการปลูกกล้วยให้ต้นเตี้ยลูกดกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตการปลูกกล้วยให้ต้นเตี้ยและลูกดกสำหรับการปลูกกล้วยนะครับก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยหน่อปลูกด้วยต้นการเพาะเนื้อเยื่อหรือว่าการปลูกด้วยเหง้าในวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำให้กล้วยมีต้นเตี้ยสามารถให้ผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว อุปกรณ์ครับมีด จอบ เสียม ปุ๋ยหมัก ปูนขาวถ้าใครไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ น้ำ การเลือกต้นกล้วยที่เราจะนำไปปลูกเลือกต้นกล้วยที่มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะทำการขุดเพื่อที่จะไปปลูกเลยนะครับสำหรับกล้วยที่เราจะนำไปปลูกนะครับก็ควรที่จะดูกอกล้วยนะครับว่ากอนั้นเขาตกโรคหรือไม่ถ้าตกโรคเราก็ไม่ควรที่จะเลือกสำหรับการขุดพยายามอย่าให้เข้าใกล้เง่าจนเกินไปนะครับอาจจะไปโดนตุ่มตาต่อไปนะครับเราก็จะทำการตัดครึ่งหนึ่งของต้นกล้วยหรือประมาณหนึ่งเมตรเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับส่วนที่เป็นรากเราก็ทำการตัดเอารากเก่าออกเดี๋ยวรากใหม่เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เองนะครับไม่ต้องกลัวว่ารากจะไม่งอก การเลือกพื้นที่ที่จะปลูกควรที่จะให้มีแสงส่องถึงตลอดทั้งวันต่อไปเราก็จะทำการขุดหลุมนะครับกว้างห้าสิบเซนยาวห้าสิบเซนลึกก็ประมาณสามสิบเซนนะครับขุดหลุมเสร็จโรยปุ๋ยหมักจะเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะครับโรยบริเวณรอบๆพื้นที่ใช้ประมาณหนึ่งถังจากนั้นก็จะทำการโรยด้วยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่มีอยู่ในดินประมาณหนึ่งกำมือเสร็จแล้วครับใช้จอบคลุกเคล้าปุ๋ยกับดินที่อยู่ในหลุม จากนั้นนะครับเราก็จะนำกล้วยลงมาปลูกการที่เราจะนำลงมาปลูกนะครับเราต้องการจะให้เครือออกฝั่งไหนบาดแผลผมก็จะหันไปในทิศทางตรงข้ามเราก็ค่อยผสมดินกับปุ๋ยที่อยู่บริเวณปากหลุมลงไปนะครับ กบหลุมแล้วต่อไปเราก็ใช้เท้าเหยียบบริเวณรอบโคนเลยนะครับหลังจากเหยียบเสร็จเราก็ทำการรดน้ำเป็นการเสร็จขั้นตอนครับ การดูแลรักษานะครับหลังจากที่ปลูกรดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็ได้วันเว้นวันก็ได้เราจะใช้เศษฟางหรือว่าเศษหญ้าคลุมหรือว่าเศษใบไม้คลุมก็ได้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นกล้วยที่เราปลูกหลังจากที่ต้นกล้วยเราติดไปแล้วหนึ่งเดือนสามารถให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ทำการโรยบริเวณโคนต้นหรือว่าปุ๋ยน้ำหมักทำการฉีดพ่นหรือราดรดก็ได้สำหรับระยะเวลานะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ ห้าถึงหก เดือนหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว ตัวอย่างกล้วยนะครับที่เราปลูกด้วยวิธีนี้จะเห็นได้ว่ากล้วยนะครับก็มีต้นที่เตี้ยผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต้นกล้วยก็อยู่ประมาณนี้มันจึงง่ายต่อการเก็บผลผลิตการเจริญเติบโตของกล้วยก็ค่อนข้างดีสำหรับต้นนี้นะครับก็กำลังออกลูกหลังจากที่ปีเขาออกลูกสุดนะครับเราก็ทำการหักปีให้เขาเลี้ยงผลของเขาต่อไปถ้ากล้วยที่เราปลูกต้นเตี้ยนะครับเราก็สามารถบริหารจัดการหรือว่าทำความสะอาดหรือว่าดูแลรักษาก็ง่ายครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ทำการขุดใหม่นะครับเลยทำการปลูกกล้วยด้วยวิธีนี้ทั้งหมดก็จะสังเกตว่ามีต้นเตี้ยทั้งหมดเลยครับกล้วยที่นำมาปลูกนะครับก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมหรือว่ากล้วยที่ใช้สำหรับทานผลทุกชนิดสามารถนำเทคนิคนี้ไปปลูกได้ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่เทคนิคการปลูกกล้วยให้ต้นเตี้ยลูกดกเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ง่ายเนื่องจากต้นกล้วยที่เราปลูกต้นไม่สูงมากอีกอย่างนะครับกล้วยที่เราปลูกนั้นสามารถให้ผลผลิตได้ค่อนข้างดีย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นเทคนิคที่ทำได้ง่ายนะครับท่านที่สนใจก็สามารถนำเทคนิคนี้ทดลองทำดูได้สำหรับเทคนิคการปลูกกล้วยให้ต้นเตี้ยลูกดกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ